และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่คุณปริม ประภาพร ที่เคยแสดงเป็นงูผีในปี 2509 กลับมารับบทบาทเป็นงูอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเจ้าแม่งูหรือว่าจะเรียกเป็น งูผีก็ได้นะครับ ในหนังเรื่องแม่งู ที่กำกับโดยคุณสนั่นจรัสสิน หนังเข้าฉายที่โรงหนังเพชรรามาเมื่อวันที่ 7 เมษายน ปี 2515 เรื่องนี้เธอรับบทเป็นเหมือนเป็นนางพญางูนะครับ แล้วก็เก็บเอาลูกของคนธรรมดามาเลี้ยง ลูกคนนั้นก็คือคุณอรัญญานามวงศ์ที่คนกำลังเข้าไปลุมล้อมนะครับพวกงูสาวๆนี่เข้าไปลุมล้อม นี่ครับคุณปริม ประภาพร ในปี 2515 ถัดมาจากเรื่องงูผีงูผีนั่นปี 2509 นะครับนี่มาปี 215 ก็แสดงว่าผู้กำกับนั้นเล็งเห็นนะครับว่า ผู้กำกับคุณสนั่นจรัสสินเนี่ยก็ทำหนังมาตั้งแต่ยุค 16 มม.อาจจะมองเห็นว่าคุณปริม ประภาพรนั้น เคยสวมบทบาทที่เป็นเกี่ยวข้องกับงูผีมาก่อน ก็เลยดึงมาเป็น เรียกว่าเป็นเจ้าแม่งูที่นี่เลยนะครับลูกสาวคุณอรัญญานวงศ์ที่เก็บมาเลี้ยง เป็นหนังที่ดูค่อนข้างสนุกนะครับแล้วก็ตื่นเต้นมีเพลงไพเราะนะครับแต่ว่าวันนี้ที่จะมาแนะนำนี่ อยากจะให้ดูคุณปริม ประภาพรสักอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในบทบาทของเจ้าแม่งูเดี๋ยวบางท่านจะสงสัยนะครับว่าเป็นงูเหมือนกัน แล้วก็บอกว่าเป็นคล้ายๆงูผีเหมือนกันเนื้อเรื่องจะเหมือนกันไหม เนื้อเรื่องนี้ไม่เหมือนกันนะครับไปคนละทางนะครับอันนี้จะเป็น งูที่จำศีลอยู่แล้วก็มี บรรดางูสาวเป็นบริวาร ทีนี้ถ้ำแห่งนี้มันจะเหมือนเป็นเรียกว่าถ้ำที่ ถ้ามีผู้ชายเข้ามาแล้ว ความศักดิ์สิทธิ์ของถ้ำนี่ก็จะคลายลง แล้วนี่ก็คุณเมตตารุ่งรัตน์นะครับอดีตนางเอก เรื่องนี้เล่นเป็นงูเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นงูขี้อิจฉา คอยมาฟ้องนะครับ แล้วก็ยังมีงูสาวอีกหลายคนนะครับเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนนี่คุณปริม ประภาพร แล้วก็นางเอกคุณอรัญญานามวงศ์ เดี๋ยวถ้าภาพเปลี่ยนแล้วผมคอยเล่านะครับอันนี้คุณลุงสีเทานะครับ เขาให้มาจับ เรียกว่ามาจับงูเพื่อที่จะปราบงูก็ถูกงูจับมา ที่นั่งอยู่นี่ที่มีดาราจะเหลืออยู่แค่2คนนะครับ ไปแล้ว เป็นคุณศศิมาสิงห์สิรินะครับอยู่เกือบขวานะครับแล้วคุณเมตตา สุดตัวนั่งคุยกับเจ้าแม่งูนี่คุณปริม ประภาพร แล้วก็นี่พระเอกของเรื่องคุณชัยยาสุริยันมากับคุณ ภูมิพัฒนายุทธนะครับในยุคแรกๆที่เล่นหนัง 2015 นี่คุณชัยยาเริ่มกลับมาเล่นหนังตั้งแต่เรื่องโทนนะครับแล้วก็ยาวมานะครับ นี่ปริม ประภาพรเดี๋ยวให้ดูบทสรุปตอนสุดท้ายนะครับ เมื่ออิทธิฤทธิ์เสื่อมลงเธอก็จะ เรียกว่าไม่มีชีวิตอยู่ที่จะเป็น เจ้าแม่งูอีกต่อไปนี่ครับ ผู้หญิงที่อยู่ขวานี่คุณศศิมาสิงห์สิรินะครับนี่ครับฉาก เรียกว่าเป็นงูสาวแสนสวยก็ได้นะครับจริงๆถ้ามีฉาก สวยๆอีกเยอะนะครับแต่วันนี้จะตัดเพื่อที่จะแนะนำให้เห็นคุณ ปริม ประภาพรที่ถูกดึงตัวกลับมาเล่นเป็น เจ้าแม่งูหรือเป็นงูผีอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยคุณสนั่นจรัสศิลป์ และหนังก็ออกฉายเมื่อปี 2015 นะครับ